โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงมอดกินแบบสมจริงนะผม ในเกม GTA San นะครับผม บนมือถือนะครับ โอเค อย่างแรกเลยให้เราโหลดไปโหลดไฟล์ใต้ description นะผม เมื่อเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปที่อ่าแฟ้มเราไปที่แอปแตกไฟล์เลยนะครับ ผมจะกดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่แฟ้มที่ว่าดาวน์โหลดนะ กดเข้าไปครับ ให้เราอ่าเลือกมาครับผมเราหาชื่อแฟ้มคำว่ากินแบบสมจริงขึ้นนะผม มาตรงนี้เลยครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งผมกดอันแรกครับผม กดเข้าไปครับผมกด copy ครับผม กดค้างครับผม กดคำว่า copy ครับ กดสองจุด ไปที่ Android Data ครับผม กดวางครับผม กดติ๊กตรงนี้ผมแล้วกดไปที่ Repair ผมโอเค เรียบร้อยครับผม เราเราเข้าเกมเลยดีกว่านะครับผมโอเค อันนี้ผมเข้ามาเรียบร้อยครับผม เนี่ยเข้ามาเรียบร้อย ผมก็จะ อันนี้ผมลงเป็น save ไว้นะผม ลงเป็น save เพื่อให้มันปลดล็อกร้านค้านะผม พวกร้านพิซซ่า ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม โอเค อันนี้ผมเข้ามาร้านพิซซ่าครับผมเนี่ย คนเขาก็จะกินแบบนี้ครับผมเนี่ย เนี่ยพวก เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เขาก็จะกินแบบนี้ผมเนี่ย กินแบบสมจริงครับผม นี่เลยครับ โอเค เรามากินกันเลยดีกว่าผม ไม่ต้อง ไม่ต้องไปวงแดงๆครับผม ให้เรามาตรงเคาน์เตอร์นี้ครับผม ตรงนี้ผม ให้เรามากดตรงเลขหนึ่งครับผม กดหนึ่งย้ำๆครับผม เนี่ยกดหนึ่งย้ำๆเลยครับผม เนี่ยผม ซี เจ เขาก็จะกินแบบ แบบนี้ผมแบบสมจริงนะผมนี่ครับผม แล้วก็จะกินแบบนี้ผมเหมือนกับ เอ็น พี ซี ครับผมที่เขานั่งกินนะผม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองไปร้านอื่นนะผม อันนี้เป็นร้านพิซซ่านะผม ผมจะออกไปร้านอื่นนะครับผม โอเคครับผมต่อมาเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะผมเนี่ยเป็นร้านนี้เลยนะครับผม ก็เข้าไปที่ร้านเลยนะครับผม พอเข้ามาร้านใช่ไหมครับผมนี่ครับผมร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ให้เราไป เอ่อเดินไป ไม่ต้องเข้ามาวงแดงผมให้ไปที่ร้านเคาน์เตอร์ ตรงนี้ครับผม ขยับเข้าไปครับผมกดที่เลขหนึ่งย้ำๆเลยครับผม กดหนึ่งย้ำๆเลยครับอืม โอเค โอเค ตอนนี้ ซี เจ ก็ก็กำลัง ก็ก็กินแบบนี้ครับผมเนี่ยผมสมจริงมากเลยครับผม นี่ครับ เราก็จะกินแบบนี้เลยครับ โอเค นะผมคนที่นั่งครับผมก็จะกินแบบนี้ผมเนี่ยผมเหมือน ซี เจ เลยครับผม อันนี้ก็เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ผมต่อไปจะเป็นร้าน ร้านไก่นะผมไม่รู้ว่าใช่ไหมผม ไม่รู้มัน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 เป็นร้านไก่จริงไหมอืม มันบอกว่า เออผมไม่รู้ว่าใช่ไหมร้าน ร้านกับข้าวไก่อะใช่ไหมวะมันมันผมเห็นมัน ไม่รู้ว่ามันมันมันคือไก่ใช่ไหมลองไปเลยครับผมมาร้านนี้ครับผม มันน่าจะเป็นอาหารเกี่ยวกับอาหารไก่แหละครับผม เนี่ย ใส่มาด้วยเนี่ยใส่ ใส่เสื้อมาด้วยผมซื้อเสื้อไก่ครับผม โอเค อืมผมก็จะกดหนึ่งไปเลยผม ขยับมาเคาน์เตอร์นี้ก็กดเลขหนึ่งครับผม โอเค ผมไม่รู้ว่าใช่ไหมกิน ผมไม่รู้กับข้าวมันกับข้าวชื่ออะไรอ่ะมันไม่รู้ว่าใช่ไก่จริงไหม <laughs> ไอ้ไอ้ต้องขออภัยด้วยนะผม ผมไม่รู้จริงๆนะโอเคนี่ครับผมก็มันก็จะเหมือนกับ ซี เจ ครับผมเนี่ยกินแบบเหมือน ซี เจ เลยครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้าครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย